กันก่อนค่ะ เอกอัครราชเอกอัครสมณทูตรัฐวาติกันประจำประเทศไทย ได้เยือนจังหวัดแม่ฮ่องสอนในภารกิจด้านการศาสนาและการเยี่ยมเยียนคริสตศาสนิกชนค่ะ ที่ท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้การต้อนรับพณพระอัครสังฆราช ปีเตอร์ไบรอันเวลส์ เอกอัครสัเอก ขออภัยค่ะ เอกอัครสมณทูตนครรัฐวาติกันประจำประเทศไทย และมองซิเออร์แดเนียลทูเมียล รองหัวหน้าสถานเอกอัครสมณทูตนครรัฐวาติกัน และคณะ โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรนอกภาครัฐ ร่วมให้การต้อนรับ
เอกอัครสมณทูตนครรัฐวาติกันประจำประเทศไทยได้เดินทางมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับพระคุณเจ้าและพระสงฆ์ในไทย และพระสังฆราชเมืองลอยก่อ ก่อนที่จะเดินทางเยี่ยมชมวัดพระธาตุดอยกองมู สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นอกจากนั้นยังมีการพบปะหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กระชับความสัมพันธ์ในภารกิจด้านการศาสนา การเยี่ยมเยือนคริสตศาสนิกชน นับเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น และการมีความร่วมมือที่ดีระหว่างกันในด้านต่างๆต่อไปด้วยนะครับ